ไปต่อกันที่อันดับข่าวที่ 4 กันดีกว่า
ไปแม่
ผมบอกเลยว่าข่าวนี้แซ่บแน่นอนเพราะว่าเราเปิดกันตั้งแต่ต้นรายการแล้ว อันดับข่าวที่ 4 บอกว่าเป็นเรื่องนี้เลยบีน้ำทิพย์สุดเซ็ง
ค่ะ ยังไง
นี่ ฉีดซิโนแวคก็ผิดอ่ะ
โอ้ เออ
มันเกิดอะไรขึ้นประเด็นคือว่านี่คุณบีน้ำทิพย์เนี่ยเขาอ่ะไป
ยังไงครับคุณปี
เริ่มต้นจากการไปในทวิตเตอร์ก่อน
ทวิตเตอร์
เขาก็บอกว่าคุณผู้ชมจ๋าเพื่อนๆจ๋าแฟนคลับจ๋าฉันเนี่ย
อืม
กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะซึ่งวัคซีนที่ฉันเลือกเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นวัคซีนซิโนแวค
เออ อืม
เท่านั้นแหละจ้ะ
มันยังไง
ในคอมเมนต์ใน IG เนี่ยก็ขึ้นแฮชแท็กบีน้ำทิพย์แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์อันนี้ก่อน
ยังไงเล่าสิ
คอมเมนต์เขาก็บอกมาว่าหลังจากที่พี่บีเนี่ยได้โพสต์ในข้อความตรงนี้ว่าตัวเองจะไปฉีดซิโนแวคปุ๊บเนี่ยคอมเมนต์มาเลยจากคุณผู้ชมพี่ปูนเขาบอกว่าพี่บีค่ะพี่บีค่ะพี่บีรับรีวิวแล้วเหรอคะ
ค่ะ อืมอืม อ่า
รบกวนรีวิวภาพจริงด้วยนะคะคือตอนนั้น
ภาพจริงคืออะไรอ่ะ
คือ พี่บียังไม่ได้ไปฉีดไงพี่บีบอกว่าฉันเลือกที่จะฉีดซิโนแวคไง
อ๋อ
คือนางทวิตเตอร์ไปก่อนแต่ภาพยังไม่ได้ไปอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะมันก็เกิดดราม่าขึ้นมา
อ๋อ จุดเริ่มต้นต่อต่อ
ยังมีคอมเมนต์อีกนางบอกว่ารอรีวิวซิโนแวคจากพี่บีนะคะอันนี้คือคอมเมนต์วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่เร็วที่สุดนี่คือคอนเซ็ปต์ที่พี่บีบอกมาอันนี้คือสิ่งที่ชาวเน็ตเขาคอมเมนต์ซึ่งมีคอมเมนต์เยอะมากๆกลายเป็น
ค่ะ อืม อืม
คนคืออย่างที่คุณปูนทราบดีว่าหลายๆคนกำลังจับจ้องว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนจะได้ฉีดวัคซีนอะไร
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
ซิโนแวคมันมีข่าวมา 1 2 3 4 5 เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างง้น
อืม
เดี๋ยวแพทย์ออกมาบอกอย่างนี้เดี๋ยวคนให้ข้อมูลอย่างนั้นทุกคนกำลังงงทุกคนกำลังตกใจเรื่องของซิโนแวค
ใช่ ค่ะ
หลังจากนั้นพอมีดราม่าเกิดขึ้นปุ๊บนี่พี่บีเลยจ้ะ
ยังไงยังไง
โพสต์คลิปวิดีโอที่อีฉันเนี่ยสวมเสื้อสีขาว
อ๋อเปิดไหล่
เปิดไหล่นิดนึงมีความเซ็กซี่แล้วก็ฉีดยาซึ่งฉีดยานั่นก็คือวัคซีนซิโนแวคนั่นเอ
ฉีดยา เออ
ง บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันฉีดมาแล้วนะจ๊ะฉันฉีดจริงฉันรีวิวให้เห็น
ใช่ใช่ใช่ เออ
ซึ่ง พี่บีเนี่ยก็เขียน
ยังไง อ่ะ
คลิปปุ๊บนางก็เขียนแคปชั่นในคลิปก่อนว่าไปฉีดแล้วจริงๆนะคะโอเคไม่มีอาการอะไรเป็นปกติมาก
อืม
ไม่ได้เงินจากเรื่องนี้ย้ำนะจ๊ะไม่ได้เงินจากเรื่องนี้ไม่มีใครจ้างใดๆทั้งสิ้น
วู้ เออ
สำหรับใครที่กลัวแพ้หรือมีโรคประจำตัวก็คิดเยอะๆนิดหนึ่งว่าควรฉีดหรือไม่
เออ
ปรึกษาแพทย์หาข้อมูลกันก่อน
อืม
อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนนะจ๊ะอันนี้คือข้อมูลที่เราเห็นกัน
อ่า
ในคลิปวิดีโอ
ที่พี่บีบอกอืม
ถูกต้องซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพี่ในคลิปตัวนี้พี่บีก็เขียนแคปชั่นมาด้วยจ้า
ยังไงคะ
แฮชแท็กแซบเลยอันนี้
วู้
ชีวิตฉันฉันเลือกเอง
อ่
เอาสิ
ยกเองหนึ่ง
ฟาดหนึ่ง
อ่า
ในอนาคตถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้ก็จะฉีดอีกฉีดแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตประมาทนะยังคงใส่แมสและก็ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยง
อืม ใช่
คือก็ออกมารีวิวแค่นี้
เออ อ้อ
ซึ่งมีชาวเน็ตเหมือนเดิมว่ามีชาวเน็ตเนี่ยกลายเป็น2ข้อมูลแล้วว่าอีกคนนึงอีกกลุ่มนึงบอกดีแล้วที่พี่บีออกมาพูด
อืม
ให้เห็นว่าฉันไปฉีดมาจริงของจริงแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็บอกเหมือนเดิมว่าเอ๊ะพี่บีเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยโดนจ้างมาหรือเปล่า
อ่ะของจริง อ่ะโดนจ้างมาหรือเปล่า
ก็นี่นางบอกแล้วฉันไม่มีใครจ้าง
เออไม่ได้มีใครจ้างฉัน
สรุปคือสู่ประเด็นปันนี้ก็กลายเป็นตาม่าหรือลุกลามกันไปใหญ่โตไปแต่อันนี้ก็คงจะไม่สู้ดราม่าของ
อืม
ในสิ่งที่พี่ปูนจะเล่าข่าวต่อไปแน่ๆ
เดี๋ยวขอเมาส์อันนี้นิดนึงเรื่องวัคซีนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าที่ทุกคนกลัวหรือว่ากังวลกันเนี่ยเนื่องจากว่าซิโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนฉีดโควิดใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ
ครับ ใช่
แล้ววัคซีนตัวนี้มันเกิดปัญหาก่อนหน้านี้เออ
จำได้ใช่ที่มีข่าวพยาบาลที่ลำปางคนที่ฉีดที่ลำปางมีคนเขาเรียกว่าได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
feedback แล้วก็ได้เอฟเฟกต์มาจากวัคซีนตัวนี้
เออ
ทุกคนก็เลยมีความเป็นกังวล
กลัว ที่กลัวอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะเป็นล็อตนะวัคซีนถ้าล็อตนี้ไม่ดีเขาก็ตีส่งคืนแต่ตอนนี้ล็อตนี้มันจะใช้ได้ปกติแล้วก็ไม่อยากให้คนทุกคนกลัวกัน
ก็นะอย่างที่พี่บีบอกไปเรายังย้ำว่าอย่างที่พี่บีบอกไป
อืม ฉีดไปก่อน อืม
ฉีดไว้ก่อน
ใช่ฉีดไปก่อน
แต่อย่างใดก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มั่นใจ เข้าใจเลยว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจเนี่ยก็ปรึกษาสอบถามเลยว่าตัวนี้มันจะเหมือนตัวล็อตที่แล้วไหมคุณหมอ
ค่ะ อืม ใช่
ตัวนี้มันต่างกันยังไงมีใครรับประกันยังไงถามคุณหมอไปเลย
อืม ถามไปเลยซึ่งคุณหมอก็ไม่รู้นะว่ารับประกันไม่ได้ว่าล็อตนี้มันจะเหมือนล็อตที่แล้วหรือเปล่า
ก็อย่างที่บอก ไงว่า
เออ
ถามอยากรู้อะไรก็ถามแล้วก็เป็นการตัดสินใจสุดท้ายคือใช้วิจารณญาณของแต่ละคนแต่พี่บีเลือกฉีดอันนี้
เออ นี่
ก็นางบอกแล้วไงว่าถ้าเกิดว่ามีอันใหม่นะก็จะฉีดใหม่
ใช่ นี่ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ต้องวอนนะคะวอนฝ่ายทำแอปพลิเคชันหมอพร้อมนิดนึงคือเรื่องของเรื่องคือ
วอน <laughs> ต้องกราบด้วย
กราบนะคะ
ไห ว้สาจ้า
ไม่ใช่ดิฉันเนี่ยได้โควต้ามาฉีดแล้วแต่แอปพลิเคชันมีปัญหานะคะตอนนี้
ไม่ใช่แค่คุณ <laughs> เป็นทุกคนตอนนี้
ใช่ inbox ไปหาในเพจหมอพร้อมหมอไม่ตอบค่ะไม่รู้ว่าหมอพร้อมจริงหรือเปล่า
<laughs> ก็หมอเขาทำงานอยู่คุณ
ไม่ใช่สิแอดมินสิแอดมินหมอพร้อม
<laughs>